ก็โอเคนะครับ วันนี้จะพาเราจะพาไปลองรถ เวฟร้อยยี่สิบห้าประวานนะครับ เครื่อง Msx นะครับ เดี๋ยวไปดูกันเลยครับ รอบวอร์มครับ รอบวอร์ม เครื่องเย็น ก็ขออภัยในเสียงรบกวนนะครับ เสียงลมมันจะเยอะไปหน่อยนะครับ วันนี้จะไปลองรถร้อยยี่สิบห้านะครับ ตอนนี้ก็ออกมาจากบ้านนะครับ เริ่มจากบ้านผมเลยนะครับ ออกมา มันจะเป็นหมู่บ้านผมออกไป ไม่ไกลเท่าไหร่ครับ ประมาณสองร้อยเมตรครับถึง ถึงทางแยกผมจะขับตรงไปเพราะว่ารถ รถมันเยอะ
ก็ฟิวเหมือนกับ ร้อยยี่สิบห้าเหมือนเดิมนะครับแรงกว่า
ข้างหน้าขวามือนะครับ เป็นร้านผู้สาว อันนี้ขวามือในตรงนี้เป็นร้านผู้สาว น้องโน้ตนะครับ สาวสวยประจำบ้านนะครับ นี่ขวามืออีกก็จะเป็นบ้านทางเอฟนะครับนี่ ตรงไป เลี้ยวซ้ายครับผม ผมจะออกไป วันนี้ เอารถเพื่อนมาลองนะครับ นี่ก็เป็นร้านช่างตัดผม เพื่อนๆพี่ๆกันนะครับ นี่ก็มาถึงแล้วครับ มามา แถวนี้มันเออทำถนนใหม่นะครับ มันไม่ค่อยสะดวกเท่าไหร่ ผมก็ไม่กล้าลองนะครับ ผมก็ ขับสักนิดนึง มา ผมก็เอาสักสองเกียร์ เอามาครับ เกียร์ ใส่อะไรเกียร์สามครับ ผมจะเอามาแล้ว เกียร์สี่ครับผม โอ้เอาเรื่องอยู่คนนี้ ได้อยู่ได้อยู่ มันเป็นเครื่อง เอ็ม เอ็กซ์ นะครับ ลูก ขนาดลูกไม่น่า ไม่น่าถึงนะ ไม่เกิน ไม่ห้าสี่นะ อันนี้จะเป็น ทางที่ผมไปไปซื้อน้ำปั่นคลิปที่แล้วนะครับ มันจะเลี้ยวซ้ายตรงป้ายเหลืองเนี่ย เข้าเขตชุมชนแล้ว ขับเบา ผมจะขับเบานะครับ ไม่ขับเร็ว กลัวเขาว่านะครับ แถวนี้คุณพ่อเยอะนะครับ แถวนี้ไม่กล้าเท่าไหร่ ไม่สุดเหมือนในพวกไอ้แจ็คแป๊บโฮอะไรวันว่างๆนะโคตรสุดนะ อันนั้นผมยอมเลย ผมไม่ไหว
บางคนลองรถไม่ได้
เลยขี่ออกนอกบ้านนะครับ ทางบ้านผมมันเป็นเส้นตรงนะครับ ประมาณ สิบกิโลได้มั้งครับ เส้นตรงเนี่ย มันตรงยาวไปเลยนะครับ นี่ครับ เบาๆชิวๆไป ดูทรงแล้วรถจะเยอะนะ ไม่ ไม่กลัวเท่าไหร่หรอกรถนะ กลัวไอ้ถนนเขาทำใหม่เนี่ย มันหวัด หวัดใส่ มันหวัดเสียวอะ สองฝั่งที่มันลึกๆเนี่ย ที่เขาขุดลงน่ะ จะทำทางใหม่ โอ้ ไม่กล้าแล้วแบบนี้
ไปจะไปไหนต่อ
เดี๋ยวโดนเนี่ย รถล้มมาไม่คุ้ม เดี๋ยวดราม่าอีก <laughs> รถเขาอีกโอ้ไม่มีตังค์ซ่อมให้เขาอีกแย่ แย่จัด ส่งไม่คืนแล้วเดี๋ยวเลี้ยวกลับรถกลับก่อน ว่าจะทำคลิปสนุกสนุกไม่ได้
โอ้รถเยอะครับ ไม่กล้าลองเลย
เดี๋ยวครับเบาๆไปครับ
มาจะไปลื่น
เดี๋ยวถ้าเขาทำถนนใหม่ผมจะขับให้ดูจริงๆเลย แบบสุดๆเลย วันนี้น่าจะไม่ได้วันนี้มันได้แค่นี้ <laughs> เดี๋ยวครับชมบรรยากาศไปเรื่อยครับ นี่แถวบ้านผม ใครอยากมาเที่ยวก็จะมีเดี๋ยวผมแนะนำครับบ้านผมจะเป็น วัดถ้ำผาแด่น ไอเตางอยครับใครมามาได้นะครับมาเที่ยว แวะหาผมก็ได้นะครับ แต่ไม่มีอะไรต้อนรับนะครับ มีแต่น้ำเย็น เดี๋ยวแจกสติ๊กเกอร์ครับถ้าใครมาผ่านแถวนี้ขอได้นะครับ ไม่ดังแท้แต่อยากทำ YouTube <laughs> ทำไปเรื่อยครับเรื่อยเปื่อยครับตามภาษา อันนี้จะเป็นบ้านอาแก้นะครับ นี่นี่นี่ตรงไปจะเป็นร้านพี่หญิงนะครับคอยดูผม ให้ดูนะครับ นี่ร้านพี่หญิงจะอยู่อยู่ขวามือตรงนี้นี่ใช่แหละขวามือเลย โอ้เบรกเบรกเบรกโอ้โหรถมารถมา เกือบเกือบโอ้ไม่ไหว รถถี่ผมซิ่งเกิน นี่จะเป็นบรรยากาศไอ้ ท้ายท้ายหมู่บ้านนะครับรอบ เป็นทุ่งนาหมดเลยครับแถวนี้ ทุ่งนาสองฝั่งเลยครับ เย็นสบายไม่มีร้อนครับบ้านผม
รถลมครับ
<laughs> ครับ นี่ทางนี้เส้นนี้จะขึ้นวัดถ้ำผาแด่นนะครับเส้นนี้ ตรงไปเลยครับ นั่นนะรถข้างหน้านะ สงสัยจะไปเที่ยววัดแน่นอน ผมว่า
รู้ตั้งแต่ห้าสี่หรือเปล่า
โอ้กับ โอ้หลุมเยอะเกิน แบบนี้แหละครับทางชนบทครับ ทางหมู่บ้านครับแบบนี้แหละ นี่เป็นภูเขาสวยครับ มันจะอ้อมนะครับผมอ้อมเข้ามานี้จะเป็นทางลัดเข้ามาครับ เนี่ยเนี่ยใกล้จะถึงนะครับ ตรงนี้ข้างหน้าผมจะเป็นสี่แยกนะครับ ตรงขึ้นไปเลยครับ จะเป็นในที่เที่ยวเลยครับ สวยผมบอกเลยครับรับประกัน สวยแน่นอนครับ นี่เขาขึ้นไปเที่ยวแน่นอน รถแบบนี้ ก็ไม่มีอะไรมากครับ ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณครับ โอ้น้ำมันหมดบ่เนี่ย